ต้นไม้ปลูกไว้ได้อาศัยให้ร่มเงา ส่วนไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอย ไม้ผลปลูกดีเก็บผลไว้กินอร่อย เราต้องหมั่นคอยบำรุงไว้ไม่ละเลย สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้อยู่กับครูอิฐในหน่วยต้นไม้ที่รักค่ะ ค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้นะคะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ทำไมถึงเป็นต้นไม้นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเก๋เช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วย ต้นไม้ที่รัก และวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ไม้ผลกินได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆท่องคำคล้องจองพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบาน สวยงามตา อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบาน สวยงามตา เด็กๆเก่งมากปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าจากคำคล้องจอง ต้นไม้ของเรานั้นมีประโยชน์เยอะมากเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นให้ร่มเงา อีกทั้งใบและผลก็สามารถนำมาทำเป็นอาหารรับประทานได้ด้วย แผ่นไม้ก็สามารถนำมาสร้างบ้านได้ และดอกไม้ก็ช่วยให้เราเพลิดเพลินตาได้ด้วย เด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ ราก ลำต้น ใบ ดอก และผล เรามาดูหน้าที่ของแต่ละส่วนกันดีกว่านะคะ ส่วนแรกคือ ราก รากมีหน้าที่ยึดลำต้นและดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโต ต่อมา ลำต้น ลำต้นมีหน้าที่ชูกิ่งก้าน ใบ และลำเลียงอาหาร ใบ ใบมีหน้าที่สร้างอาหาร ดอก ดอกมีหน้าที่สืบพันธุ์ ผล ผลมีหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดและใช้ขยายพันธุ์นั่นเองค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักส่วนประกอบของต้นไม้ไปแล้ว ต่อไปนะคะ เรามาดูกันสิว่าไม้ผลกินได้คืออะไร มีใครรู้จักไหมคะว่าไม้ผลกินได้คืออะไร เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ไม้ผลกินได้นะคะก็คือต้นไม้ที่มีผล สามารถนำผลนั้นมากินได้ ไม่ว่าจะกินสดๆ หรือจะนำมาประกอบอาหารได้อีกด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆมาทายกันนะคะว่าภาพต่อไปนี้จะเป็นต้นของผลไม้ชนิดใด เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย ลำต้นอวบใหญ่ มีใบสีเขียว ออกผลครั้งเดียว เป็นเครือเป็นหวี เก่งมากค่ะ กล้วย อะไรเอ่ย เรียกใบว่าทาง เรียกลูกว่าทะลาย ผลอ่อนกินได้ ผลแก่คั้นกะทิ เก่งมากค่ะ มะพร้าว อะไรเอ่ย ผลดิบสีเขียว ผลสุกสีเหลืองบางชนิด นิยมรับประทานผลดิบมากกว่าผลสุก รสชาติเปรี้ยวหวาน เก่งมากค่ะ มะม่วง อะไรเอ่ย ผลรูปยาว เปลือกบางสีเขียว ผลสุกเต็มที่มีสีส้มแดง ผลแก่ใช้ทำส้มตำ เก่งมากค่ะ มะละกอ อะไรเอ่ย ผลกลมกลม สีส้มน่ามอง ดุจแสงทอง เห็นแล้วน่ายน กลีบเล็กกลีบน้อยในผล รสชาติอร่อยล้น หวานเปรี้ยวชื่นใจ เก่งมากค่ะ ส้ม ต่อมานะคะ อะไรเอ่ย มีทั้งเปลือกแดงและเปลือกเขียว เนื้อในสีขาว รับประทานได้โดยไม่ต้องปอกเปลือก มีรสชาติหวาน เก่งมากค่ะ แอปเปิ้ล อะไรเอ่ย ลูกเล็กสีเขียว มีรสชาติเปรี้ยวจี๊ด เก่งมากค่ะ มะนาว อะไรเอ่ย มีสีแดงสดดุจอัญมณี รสชาติหวานกรอบอมเปรี้ยว เก่งมากค่ะ ทับทิม อะไรเอ่ย กลมๆเมื่อสุกสีแดง มีขนแซมรอบๆผล รสหวานอร่อยเหลือล้น เด็กทุกคนทานแล้วชอบใจ เก่งมากค่ะ เงาะ นอกจากตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูแล้วนะคะ ก็ยังมีผลไม้อีกเยอะแยะมากมายเลย ที่เราสามารถนำผลมากินได้ ไม่ว่าจะกินสดๆ หรือว่าจะนำไปประกอบอาหาร เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้จักไม้ผลกินได้ไปแล้ว เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะว่า ส่วนประกอบของต้นไม้นั้นมีอะไรบ้าง ราก ลำต้น ใบ ดอก และผล แล้วไม้ผลกินได้ล่ะคะเด็กๆ มีอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆเก่งมากปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ เรามาทบทวนคำคล้องจองพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยต้นไม้ที่รักกันไปแล้วนะคะครูอิดหวังว่าเด็กๆ คงจะมีความสุขและมีความสนุกสนานในบทเรียนที่ ครูอิดได้หาข้อมูลให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะครูอิดไปแล้วนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ